เรียกได้ว่าเปิดตัวปุ๊บเลิกปั๊บเลยทีเดียวนะคะสำหรับไพวันวรรณบุตรหรือว่าแพรรี่ที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีเนี่ยแหละค่ะที่ได้ออกมาประกาศเลิกแฟนแล้วนะคะหลังไปออกรายการวูดดี้แล้วเผยว่าคบหากับแฟนหนุ่มได้สองเดือนโดยเจ้าตัวนะคะได้ไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวค่ะด้วยใบหน้ายิ้มแย้มนะคะพร้อมเผยว่าตอนนี้ได้เลิกลากับผู้ชายแล้วหลังจากมีผู้หญิงคนนึงค่ะเข้ามาแฉว่ามีผู้ชายเนี่ยคบแพรรี่ซ้อนกับตัวเองลั่นร้องไห้หนึ่งคืนนะคะก่อนขอนาฬิกาคืนเนี่ยจากผู้ชาย ซึ่งช่วงหนึ่งนะคะแพรรี่ก็ได้บอกว่าดิฉันเนี่ยเพิ่งเลิกกับแฟนนะคะเศร้าไหมเศร้าเศร้าก็ต้องเศร้าก็ต้องยอมรับว่าเศร้าแต่ชีวิตเรานะคะก็ต้องไปต่อเลิกเพราะอะไรนั้นนะคะก็เลิกเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยอยู่ดีๆมีผู้หญิงคนนึงส่งข้อความมาบอกว่าสวัสดีค่ะหนูมีเรื่องจะเคลียร์กับคุณไพวันคุณไพวันสะดวกพบไหมคะหนูไม่รู้ว่าเขาคุยกับคุณไพวันอยู่ค่ะหนูจับโป๊ได้ตอนที่คุณไพวันเนี่ยสัมภาษณ์กับคุณวูดดี้หนูไม่รู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้วนางคบกับดิฉันแต่นางแอบคุยกับชะนีคือน้องคนนี้ดิฉันไม่โกรธน้องคนนี้เลยแล้วก็บอกว่าหนูคะเรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดระหว่างหนูกับพี่เลยเพราะเราสองคนต่างคนต่างไม่รู้เราสองคนไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้ทำอะไรกับเราสองคนฉะนั้นพี่ไม่โกรธหนูเลย
พี่แป้งก็เอาข้อความเนี่ยให้ดูมีผู้หญิงส่งมาบอกว่าสวัสดีค่ะหนูมีเรื่องสำคัญจะคุยกับคุณไพวันสะดวกไหมคุณไพวันได้คบกับจุดๆๆไหมคะอ่าพี่แป้งก็ตอบไปว่ามีอะไรคะแล้วผู้หญิงก็ตอบว่าหนูไม่รู้ว่าเขาคุยกับคุณไพวันอยู่อะค่ะเขากับหนูคุยกันอยู่ค่ะหนูจับโป๊ะเขาได้ตอนสัมภาษณ์ของคุณวูดดี้หนูไม่รู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้วก็คือ นางคบกับดิฉันแต่นางไปแอบคุยกับชะนีก็คือคนนี้คือน้องคนนี้แต่ดิฉันไม่โกรธน้องคนนี้เลยดิฉันคือดิฉันคุยดิฉันก็ขอเบอร์น้องคนนี้อ่าน้องคนนี้เขาก็บอกว่าเขาอยู่ห้างอยู่แล้วเดี๋ยวเขาสะดวกแล้วก็เขาก็จะโทรมาอ่ะเขาก็พอเขาเสร็จธุระอะไรของเขาแล้วเขาก็โทรมาเราก็คุยกันแล้วคุยกันไปคุยกันมาดิฉันก็บอกว่าหนูคะเรื่องนี้อ่ะมันไม่ใช่ความผิดระหว่างหนูกับพี่เลยเพราะว่าหนูกับพี่ต่างคนก็ต่างไม่รู้คือเราสองคนไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้ทำอะไรกับเราสองคนฉะนั้นพี่ไม่โกรธหนูเลยพี่ไม่โกรธอะไรหนูเลยสักอย่างพี่ไม่โกรธหนูเลยแล้วพี่ขอบคุณหนูที่หนูแยกแยะระหว่างความรักที่หนูมีกับผู้ชายคนนั้นกับความกับความรักที่หนูที่พี่รู้สึกว่าหนูก็มอบให้พี่เออแต่นางก็พูดตรงๆว่านางก็ไม่อยากให้ดิฉันถูกหลอกเออนางก็ไม่อยากให้ดิฉันถูกหลอกที่นางตัดสินใจที่จะทักมาที่จริงนางก็พยายามจะทักไปหลายช่องทางแล้ว พยายามที่จะเช็คแล้วใช่ไหมที่น้องผู้หญิงพูดพูดจริงพูดจริงค่ะเพราะว่ามี แชทที่คุยกันทั้งหมดแล้วก็ดิฉันก็ถามผู้ชายตรงๆและผู้ชายก็ยอมรับแม้ว่าจะเป็นการยอมรับในลักษณะที่แก้ตัวแต่ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันควรถอยดีกว่าเพราะเขาโกหกดิฉันตลอดเวลาที่ดิฉันคุยกับกับเขากับผู้ชายคนนั้นดิฉันพูดเสมอว่า ขอแค่สองอย่างพี่ขอเธอสองอย่างและพี่ไม่ขออะไรเธอเลยไม่ขออะไรเลยเพราะว่านางขอดิฉันเยอะแยะมากมายไม่ใช่เรื่องเงินทองนะคะหมายถึงเรื่องสเปซเรื่องพื้นที่ดิฉันให้นางทุกอย่างคนจะสงสัยว่าไพวันเป็นนาธานสองหรือเปล่าทำท่าแบบมาถ่ายรูปกุมมือกับใครแล้วก็แบบ โพสแล้วก็แบบกุมมือแบบแฟนปลอมหรือเปล่าเออเป็นนาธานสองใช่ไหมไม่ได้มีตัวตนอย่างอยู่จริงคอนเทนต์ไม่ดิฉันไม่ทำ ถ้ามีดิฉันบอกว่ามีก็ดิฉันมีและดิฉันคุยกับนางตลอดถามตลอดว่าตกลงความสัมพันธ์ระหว่างเรามันคืออะไรซึ่งนางก็บอกว่าคือแฟนกันก็เรียกแบบนี้เรียกที่รักแบบนี้ให้บอกว่าคืออะไรก็คือแฟนเออโอเคตกลงเราเป็นแฟนกันใช่ไหมก็คุยกันทุกวันอ่าเมื่อตกลงสถานะกันชัดเจนก็คุยกันทุกวันและดิฉันไม่เคยขออะไรนางเลยนางขออะไรดิฉันให้หมดผมไม่ชอบถ่ายรูปผมเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปนะครับซึ่งไอตัวเราก็ยังมองแง่ดีอีก <laughs> แบบ <laughs> ความโง่ความ ก็พยายามปกป้องความรู้สึกผู้ชายโดยฐานะที่เป็นกระเทย ก็ปกป้องความรู้สึกผู้ชายโอเคเข้าใจเขาต้องเข้าใจเขาแพรรี่ต้องเข้าใจเขาต้องเรียนรู้เขาต้องใจเย็นๆมึงคนใจร้อนเพราะว่าเห็นไหมเคสที่ผ่านมาแบบใจร้อนคนนี้ถ้ามึงจริงจังต้องใจเย็นอ่ะเขาขอ space ควรให้ space ควรถ่ายรูปเขาลงเดี๋ยวสื่อเอาไปนู่นนี่นั่นเขาจะใช้ชีวิตลำบากเออเพื่อนที่ทำงานเขาจะล้อเขานู่นนี่นั่นเขาจะเสียพื้นที่ความเป็นส่วนตัวฉะนั้นเมื่อเป็นแบบนี้ต้องเสียสละ ถ้ามึงยังอยากคบผู้ชายแบบนี้ ควรเสียสละอ่ะดิฉันก็บอกตัวเองมาตรงนี้โอเคเธอตัวเองไม่ถ่ายก็ไม่ถ่ายแต่ว่าก็โดยความที่เรารู้สึกว่าเรามีแฟนจริงๆเราก็อยากแบบมีโมเมนต์แบบคนอื่นที่เขามีกันก็คือแบบอ่ะไม่ถ่ายหน้ากันแล้วกันงั้นขอพิสูจน์อะไรที่มันเป็นแบบรู้สึกว่าก็เราเป็นแฟนกันเป็นคนรักกันได้ไหมเธอกุมมือเขาได้ไหมนู่นนี่นั่นเขาขอกอดเธอได้ไหมนู่นนี่นั่นเอานางก็ให้ทุกอย่างที่ที่คนซึ่งเป็นแฟนจะให้ได้ซึ่งนางก็พูดเองว่าระหว่างผมกับพี่คือปกติได้หมดทุกอย่างเลยผมเวลาไปแบบทานข้าวด้วยกันก็เปิดเผยนู่นนี่นั่นเอ่อ กอดกันอะไรกัน ได้เลยได้เลยทุกอย่างแต่ขออย่างเดียวแค่แค่ไม่ถ่ายแค่ไม่ถ่ายรูปคู่แล้วแล้วลงลงโซเชียลซึ่งดิฉันก็มองมองในมุมที่ดีว่าอ๋อโอเค space อ่ะ space คือ space ก็ดิฉันก็เชื่อใจนางเต็มร้อยเพราะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนดิฉันไม่ได้คนโง่นะคะดิฉันฉลาดดิฉันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคือฉันจะโง่สุ่มสี่สุ่มห้าแล้วแบบหลับหูหลับตารักใครดิฉันก็ไม่ใช่แต่แต่ดิฉันเป็นคนที่ต้องเปิดเผยและตรงไปตรงมาดิฉันรักใครดิฉันให้หมดหัวใจเลยเอาไปหมดเลยให้มึงหมดไม่งั้นดิฉันจะไม่ up story ว่าเจ็บทั้งรู้สึกเจ็บแล้วก็ทั้งรู้สึกโกรธที่เหมือนกับว่าเราเอาหัวใจเราไปให้คนอื่นเขาเหยียบเล่นเพราะว่าเขาแบบไม่ได้แบบไม่ได้จริงใจเต็มร้อยแบบที่เราจริงใจดิฉันก็รู้สึกว่าดิฉันถูกเหยียบย่ำหัวใจเพราะว่าดิฉันให้นางหมดทุกอย่างที่ไปออกทุกรายการนางแบบชื่นชอบและดาราคนไหนดิฉันก็อัดคลิปให้เหมือนกับพี่แบบ พี่แอฟทักษอรก็ อ่ารู้ว่านางเป็น เอฟ ซี นางเป็นอะไรดิฉันก็อัดคลิปให้แล้วก็แล้วก็เหมือนที่ดิฉันโพสใช่ไหมคะวันนั้นเอออันนั้นก็เรื่องจริงก็นางขอดิฉันก็โอเคตัวตัวตัวเองเป็นแฟนคลับพี่แอฟใช่ไหมวันนี้เขามาถ่ายถ่ายรายการสามแซ่บเดี๋ยวเขาถ่ายแล้วก็เอา <coughs> เอาส่งให้อืมพี่แอฟก็อ่านแล้วก็ส่งให้นางก็ยังบอกเลยว่าดีใจมากมือสั่นเลยดีใจมากไม่คิดว่าแบบจะจะได้ไปเจอพี่ตัวเองจะได้ไปเจอพี่แอฟแล้วตัวเองแบบจะได้แบบ ถ่ายคลิปอย่างนี้มาให้เขา อืมทุกวันทุกวันคุยกันทุกวันนู่นนี่นั่นแต่ว่าใดๆดิฉันต้องขอบคุณพี่วูดดี้นะคะที่ที่ดิฉันได้ไปออกรายการวันนั้นและทำให้ ผู้หญิงที่ที่เขาไปแอบคุยซึ่งมันก็ยอมรับว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะมันคุยช้ากว่าที่มันคบดิฉันเพราะว่ากับผู้หญิงคนนั้นยังไม่ถึงเดือนดีด้วยซ้ำคือมันคบกับดิฉันอยู่แล้วและมันก็ไปแอบคุยกับผู้หญิงคนนั้นอีกคนนึงซึ่งน้องเขาก็รู้นะคะเพราะว่าจากช่วงเวลาเขาก็รู้ว่าเขาจึงเขาจึงตอนที่เขาทักมาเขาจึงขอโทษดิฉันว่าเพราะตัวน้องเขา ก็ไม่รู้ว่าไอ้คนเนี้ย <laughs> ไม่อยากไม่อยากเรียกไอ้เลยอ่ะไม่อยากเรียกไอ้ไม่ไม่เรียกไอ้ดีกว่าก็ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้อันนี้อย่างนี้ดีกว่าให้เกียรติมันหน่อย ก็ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้คบกับดิฉันแต่นางจับโป๊ะได้เพราะว่าสิ่งที่ดิฉันพูดในแบบในรายการพี่วูดดี้อ่ะตรงกับนางทุกอย่างตรงกับนางทุกอย่างอายุไม่เกินยี่สิบห้าขาวตี๋อายุไม่เกินยี่สิบห้าเออขาวตี๋ทำงานบัญชีอะไรนู่นนี่นั่นและอันหนึ่งอันหนึ่งที่แบบว่าโป๊ะมากที่สุดเลยก็คือเอ่ออันหนึ่งที่แบบโป๊ะมากที่สุดเลยคือนาฬิกานาฬิกาที่ดิฉันซื้อให้นางนาฬิกาเรือนนี้ที่ฉันถ่ายกับนางรู้เพราะเป็นนาฬิกาแต่รู้ผู้หญิงอะผู้หญิงเขาเริ่มระคายเคืองมานานแล้วเพราะว่าตัวของแบบของผู้ชายคนนั้นเองเขาก็แบบพูดแบบน่าชื่นตาบานเลยนะไปพูดกับผู้หญิงคนนั้นว่าเนี่ยใน ไอ จี เขาว่ามีคนดังตามเขาด้วยนะก็หมายก็หมายถึงนางพูดถึงดิฉันนี่แหละเออแล้วก็เคยถ่ายรูปเราลง ไอ จี ด้วยนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือหมายถึงตัวผู้ชายก็เคยพูดถึงดิฉัน บ้างให้กับผู้หญิงคนนั้นฟังเออใดๆแล้วก็ ก็บังเอิญผู้หญิงคนนั้นเขาก็ตามข่าวเหมือนกันแล้วเขาก็ได้ไปดูคลิปที่ดิฉันให้สัมภาษณ์กับพี่วูดดี้ใน TikTok ซึ่งมีคนตัดไปลง <laughs> มีคนบอกว่าร้องไห้ได้นะหนูไม่ร้องไห้หนูร้องไห้ไปแล้วเมื่อคืน หนูร้องไปแล้วเมื่อคืนหนูเศร้าวันเดียวหนูแบบเปลี่ยนรูปโปรในใน ไอ จี วันเดียวเลยหนูเปลี่ยนวันเดียวแล้ววันนี้หนู move เลยหนูพักก็คือพักพอก็คือพอหนูเป็นอย่างนี้ หนูพูดด้วยความรู้สึกแบบแบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กับ เอฟ ซี ฟังแล้วหนูอะ หนูบอกนางนะว่า การที่เธอทำอย่างเงี้ยหนูหนูพิมพ์ว่าการที่เธอทำอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่เป็นการทำลายหัวใจเราทำลายความความไว้ใจความอะไรที่ทั้งหมดที่เราเราประเคนถวายให้เขาแต่เธอกำลัง
บอกเลยว่าทั้งสวยทั้งรวยแบบแพรรี่นะคะ ผู้ชายต่อคิวรอขอจีบเป็นแฟนเยอะอย่างแน่นอน ยังไงทาง TOP DARA นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแพรรี่อีกครั้งค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ